ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ยายเวทเพิ่นมีแม่ลูกตัวแม่มาเปิดราคาครับกับแม่สาวหน่อยตัวหนึง เปิดยกบ่ยายเวท
ครับแยกก็แยกครับ
ยกได้แยกได้เนาะเอาราคายกก่อน
ยก95,000ครับ
ราคายก95,000 บาทเด้อครับพี่น้องแม่ลูกตัวแม่แล้วก็แม่สาวสีแดงๆอยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวให้เบิ่ง แต่ละตัวก่อนครับ 95,000 บาทต่อรองราคาได้เนาะยายเวทเนาะ
ต่อรองราคาเลยครับ
เอาเบอร์โทรนายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทเพิ่นเด้อครับโทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกก็ได้ครับหรือว่าเขามา ส้มตัวจริงอยู่หน้าคอกก็ได้ครับพิกัดก็ อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ส้มตัวจริงต่อรองราคาอยู่หน้าคอกน้ำเพิ่นได้เลยครับ 95,000 บาทครับ3ตัวเด้อครับนี่ครับเป็นแม่ลูกตัวแม่ตัวหนึ่งแม่ผสมแล้ว แม่เพิ่งผสม แล้วก็ แม่สาวน้อยแดงๆตัวหนึ่งเอามาเบิ่งรายละเอียดแม่นี่บานนี่ครับนี่ แม่นี่ผสมแล้วเพิ่นผสมพริกแดงไว้ครับ ผสมพริกแดงเดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนเด้อครับ นี่ครับใบหลอดครับพริกแดง ผสมวันที่26 สิงหาคมครับ กำหนดคลอดวันที่11 มิถุนายน 66ครับ กับสัตว์วันที่16 สิงหาคมนี่เนาะ16 กันยายน นี่ครับ แม่นี่ท้ายสูงหลายปานใดเนี่ยแม่นี่
ร้อย เท่าไหร่กระดูก137ครับ
ท้ายสูง137เด้อครับพี่น้องแม่นี่ ตำหนิมีบ่เนี่ยเวท
นี่ครับผมนี่ครับรับประกันตรงนี้ครับ
ตำหนิบ่มีเนาะรับประกันตำหนิ ขาโดขาถอนสวงสุดหางดงหางดอกบ่มี ได้ลงมาได้จักตัวเนี่ยเวทแม่นี่
ลูกสองลูกสามค่านี่นะครับค่าผสมนี่
ได้ลูกมาแล้ว2ตัวครับลูกที่3ในท้องเนาะเอาไปรุ่นเอา
นี่ครับลูกแรกครับ
เอาไปรุ่นเอา มึงครับ แม่ลูกโตแม่แม่ก็เนื้อหนังดีครับหุ่นดี ถือว่างามในระดับหนึ่งครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลย การใจลูกก็น่าจะเป็นลูกโตดอกหน่อยเนาะเบิ่งทรง
ครับตัวนี้ลูกโตครับ
เป็นลูกโต ใจลูกโตกับ เนื้อหนังดีอยู่ครับพี่น้องถือว่าโอเค จูงยางจักรอบกันนะเนี่ยเบ็ด ยางอ้อมจักบาทกันนะ
จักบาทกันนะ ลูกดีย่อดีครับ
เบิ่งครับ ลูกกับบ่มีตำหนิเนาะยายเวทเนาะแม่นี่เนาะ แม่สาวน้อยๆนี่ลูกกับบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับสีจะดื้องามครับเนื้อหนังก็ดี ใช้ได้เลยครับเนื้อหนัง ความสูง ยกย่อดี เบิ่งครับมีขี้แหน่จักหน่อยครับ เพิ่นบ่ได้อาบน้ำให้ ช่วงนี้ฝนก็ตกน้ำ คอกก็จืดๆแหน่ จูงยามมาอีกน้อยยายเวทที่สิมาซื้อผีจักหน่อย ให้เห็นชัดๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆเบิ่งกันนะ
ครับ
กีบเล็บแข้ง
จับได้รูปใดครับไม่ต้องห่วงครับ
กีบเล็บแข้งขาดีเนาะยายเวทเนาะ
ครับ ลูกมึงได้ลูกมึงได้ก็ได้ครับหูครับ
หูดีอยู่ครับพี่น้องว่าลูกสองลูกสาม
ข้าท้องครับ
ในท้องแต่ว่าเอาไปรุ่นเอาพริกแดง เบิ่งครับ ตำหนิบ่มี
ลูกแรกมันครับ
เบิ่งครับแข้งขาซีสะดือกะถือว่าใส่ได้ครับ เบิ่งครับใจลูกตัวแม่ ลูกแม่นี่กับซีสะดืองามเหมือนกันครับแม่สาวหน่อยลูกตัวนี้ ซีสะดืองามคือกัน
เอาแม่มันออกมานี่ดูเดี๋ยวแม่นั่นมาตัว
เบิ่งครับ 95,000 บาท
ครับ
ต่อรองราคาได้ สามตัวครับ
ตัวครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งแม่สาว แม่สาวอีกตัวหนึ่ง
ครับเนี่ยลูกแรกมั้งครับ
เบิ่งแม่สาวครับ แม่สาวนี่สีแดงดีครับแม่สาวนี่ เบิ่งครับแดงแดงย่นย่นเลย เนื้อหนังก็ดีพร้อมครับติดโบดีต่างหากครับแดงจนซ้ำ แม่สาวท้ายสูงหลายไปไหนเนี่ยเวียดแม่สาว
ร้อย
130บ่เนาะ
135
135ท้ายสูง135เนาะ
ไปที่แล้วน้อง
แม่สาวท้ายสูง135ครับแม่สาวแม่นี่
เนี่ยครับลูกแรกมันครับ
เบิ่งครับแดงดีครับแดงดี สีแดงจึ้งครึ่งผลนะครับเบิ่งครับ แข้งขากีบเรียบดี ตำหนิบ่มีเนาะยายเวทเนาะ
นี่ครับรับประกันตำนี้เหมือนครับ
รับประกันตำหนิให้เด้อครับแม่สาวแม่นี่ก็ได้รับประกันตำหนิทุกตัวเนาะอาทุคาทอนสองสุดหางดงหางดอกเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับ เบิ่งครับกีบเรียบก็ถือว่า บ่ยาว ถือว่า งามครับโอเคครับตำนี้ ไปมาแกงแดงแม่สาวก็โทรมาครับสามตัว 95,000 บาทต่อรองราคากับเพิ่นได้อีกครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองกับยายเวทได้เลยครับเอาเบอร์โทรอีกรอบเลยยายเวท
0827499122
0827499122ครับเบอร์โทรเพิ่นเด้อครับ ต่อรองกับเพิ่นได้ครับหรือเขามาส้มตัวจริง อยู่หน้าคอกต่อรองกับเพิ่นอยู่หน้าคอกกะพิกัดอยู่บ้านโนนสูง ตำบลหน้าเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับส้มตัวจริงต่อรองราคาเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง โทรเขามาหาเพิ่นก่อนที่เขามาครับ ถ้าลังเทียเพิ่นก็ไปตลาดลังเทียเพิ่นก็ไปส่งง้อให้ลูกค้า
เดินให้ดูหน่อยลูก
ถ้าเพิ่นบ่อยู่ครับมาครับเอาย่างให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
เดินดูกันลูกเร็ว
ยายเวท
เดินเดินลูกเดิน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  เดิน
ห่างไป
เดิน
เบิ่งครับ ทายงทายางยางงามอยู่ครับแม่นี่ เป็นแม่สาวครับ16 17 เดือนประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนั้นนะครับ
แม่สาวแม่นี่ ชีสะดือแข้งขา ติดโบดดีดำดี แดงดีดำดี
นี่ครับลูก
อยู่น้ำกันครับเบิ่งครับ สามตัวครับหรือว่าสิแยกก็ได้ แยกกะราคาหลังไม้เนาะยายเวียดเนาะ ราคาแยกกะหลังไม้เนาะครับพี่น้องราคาแยกโทรมาหลังไม้หาเพิ่นเบอร์โทรกะเสียเอาไว้อยู่ หน้าคลิปกับอยู่ในคลิปนี่แหละครับท้ายคลิปเดี๋ยว ให้เพิ่นบอกเบอร์โทรอีกเที่ยนึงครับ เดี๋ยวเบิ่งจูงอีกจักหน้อยกันนะยายเวียดยางมาอีกหน้อย
เดินลูกเดิน
เดี๋ยวอีกจักหน้อย
ยกหัวขึ้นงาม
ความงามจักหน่อยอีกบ่โดนก็สมครับแม่สาวครับเอาแม่สาวหน่อยๆจังซี่แหละครับพี่น้อง มันจังบ่มีความเสี่ยงหลาย ถ้าเอาแม่สาวใหญ่กว่านี้มัน มีความเสี่ยงเรื่องการผสม ก็ขึ้นกับงัวคือกันครับลางเที่ยงัวใหม่ๆก็สมบ่ติดผมก็เจอมาหลายเที่ยอยู่ ขึ้นน้ำหมอผสมคือกันครับ เบิ่งครับ งามดีครับเนื้อหนัง ย่นๆเลยท้อง
ย่อยกหัวดี
ยาว ยาวยาวดี ครับแม่นี่ยาวดี เอาเบอร์โทรอีกรอบเนี่ยเวียด
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรพ่อใหญ่เวทครับ รถส่งเพิ่นมีให้ครับรถส่งบ่ต้องห่วงครับโทรเข้ามาต่อรองราคาเพิ่นได้ราคากัน กิ่งกังเพิ่นไปส่งให้รถครับนี่ครับ ถ้ามีตำหนิเพิ่นก็แก้กลับคืนเนาะใหญ่เวทเนาะ ตำหนิเพิ่นรับประกันให้เดี๋ยวขันมาเพิ่นมาฮอดเฮียนแล้วแล้ว เช็คงัวได้มื้อสองมื้อมีตำหนิเพิ่นขี่รถไปเอาคือเก่าครับ ฮอดเฮียนกักรถครับพี่น้องเบิ่งครับ ครับแม่สาวหน่อยแม่สาวหน่อยคลิปหูดำมือกันเนาะแม่น่ะเนาะ แต่สีบ่แดงซ้ำเอี้ย เบิ่งครับ
งูครับ
โอ้ดี พอดีเลยครับเอาไปเลี้ยงแม่บอกแม่พันธุ์สี่ตัวเลี้ยงแค่5 ปีสิบ่ได้จัก10ตัวแน่อยู่บ่ ราคาเบาๆครับไผมักราคาเบาก็โทรเข้ามาครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆส่งฟรี100
100 โลส่งฟรีครับ
โลครับโอ้100 โลส่งฟรีครับพี่น้อง
ใจหอดเฮือนครับ
หอนเฮือนกักคือเก่า
คือเก่า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม